เออคันเร่งพร้อมคันเร่งพร้อมเอ้ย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 เออ สวัสดียามเย็นค่ะพี่ๆยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ อากาศเย็นๆวันนี้นะคะ ยามเย็นนี้อาบน้ำให้พ่อแสนสุขค่ะ ถูเนื้อถูตัวผ่อนคลายสบายร่างกายสบายจิตใจกันหน่อยค่ะพี่ๆอาการตกมันก็ค่อนข้างหนักนะคะเดี๋ยวค่ะ ก็ยังดีที่ยังเชื่อฟังพ่อควานนะคะ เล่นก็ยังเล่นอยู่ในขอบเขตที่โอเคนะคะ เราดูแลได้นะคะ อันนี้คือน้องช้างตกมันกำลังเล่นน้ำนะคะ พ่อแสนสุขวัย ยี่สิบสี่ ปีค่ะ พี่ๆอาบน้ำเล่นน้ำผ่อนคลายนะคะ ชำระล้างน้ำมันตกมันต่างๆนะคะ พี่ๆก็ยังเชื่อฟังคำสั่งยังรับรู้นะคะว่าพ่ออาบน้ำให้นอนลงหรือว่าอะไรยังไงเขายังรับรู้นะคะ แต่ต้องระวังนะคะ ดูค่ะเขานอนให้พ่อฉีดน้ำให้ค่ะพี่ๆเขาตกมันอยู่ก็จริงนะคะ แต่เขาก็ต้องการ เ, เวลาผ่อนคลายเหมือนกันนะคะ โอ้โชคดีมากเลยตกมันอยู่แต่ก็ยัง ดูแลอาบน้ำฉีดน้ำให้ได้นะคะ แต่บุคคลอื่นนี้คือต้องห้ามเข้าใกล้นะคะ อย่างแม่นิกนี่ก็ถ่ายคลิปอยู่ไกลๆนะคะ พี่ๆไม่ได้ถ่ายใกล้นะคะ แต่น้องนิกซูมภาพเอานะคะ เพื่อจะได้ให้พี่ๆเห็นชัดๆเนาะนะคะ กิจกรรมอาบน้ำยามเย็นๆแบบนี้นะคะ ของพ่อแสนสุข นะคะตะวันกำลังจะตกดินค่ะนี่ พ่ออาบน้ำอยู่แป๋วทำอะไรนะคะแป๋วอาบเสร็จแล้วนะคะ แป๋วอาบเสร็จแล้วกำลังทาแป้งอยู่จ้า <laughs> คิวต่อไปก็ต้องเป็นพ่อแสนสุขนะคะ ที่ว่าทำไมต้องใส่โซ่สองขาหน้าเพราะว่าพ่อแสนสุขตกมันอยู่ณตอนนี้คือตกมันหนักมากนะคะพี่ๆเราต้องเซฟมากๆเลยนะคะพี่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เป็นอะไรขึ้นมามันไม่คุ้มกันเนาะพี่ๆจ๋า อ่า เราก็เซฟเพื่อความปลอดภัยนะคะเราไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายหรือว่าทำอะไรเขาเลยนะคะพี่ๆเพื่อความปลอดภัยทั้งช้างและคนนะคะ อืม เอาตาแป๋วขอกินน้ำด้วยพ่อตาแป๋วส่งเสียงขอกินน้ำด้วยจ้า อืม นะคะพ่อแสนสุขนี่หุ่นแบบนี้คือหุ่นอ้วนท้วนสมบูรณ์ของเขาแล้วนะคะ สูงยาวเข่าดีค่ะ น้องช้างก็สมบูรณ์มากๆนะคะถึงจะตกมันนะคะ พ่อแสนก็ตกมันช่วงฤดูหนาวช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นประจำทุกปีนะคะ ทุกๆปีก็จะตกมันควบปีนะคะ แปดถึงเก้า เดือนได้นะคะมารอดูกันปีนี้ว่าจะลากยาวไปถึงกี่เดือนนะคะให้กำลังใจพ่อด้วยนะคะพี่ๆ ก็ อาการตกมันนี้เราก็ห้ามไม่ได้นะคะ เป็นธรรมชาติของเขานะคะ เราก็ต้องช่วยดูแลรักษากันต่อไปนะคะ อ่า เอาเป่าน้ำโชว์พี่ๆด้วย โอ้นอนเล่นเลย เป่าโชว์ยังไง ลืมเป่าแล้วเหรอ <chuckles> โอ้ย โอ้ เสานี้ค่อนข้างจะแข็งแรงพอสมควรนะคะพี่ๆ ข้างล่างเราขุดเอ่อไว้ไว้ลึกแล้วก็เราเทปูนซ้ำอีกทีนึงด้วยนะคะ แล้วก็เราผูกเสานี้ด้วย ผูกเสาบ้านนู้นด้วยนะคะ ผูกสายไอโซ่ต่อกันนะคะ และดูตาแป๋วค่ะ อยากอยากเล่นด้วย <chuckles> อ๋อ ส่ง ส่ง ส่งสายยางให้พ่อแบบหล่อๆครับ ส่งสายยางให้พ่อแบบหล่อๆครับ ยังเชื่อฟังยังรับฟังคำสั่งได้อย่างดีนะคะ พี่ๆยังฟังยังเกรงใจเราอยู่นะคะ ยังไม่ลืมเรานะคะ เอออยากอาบด้วยคนนางอยากอาบด้วยพ่อ <chuckles> เห็นเห็นเห็นพ่อแสนสุขเล่นน้ำเห็นพ่อแสนสุขอาบน้ำตัวลูกหลาก็อยากเล่นอยากอาบเหมือนพ่อนะคะพี่ๆ ในกรณีที่พ่อแสนสุขตกมันหนักแบบนี้นะคะ เราจะไม่พาพ่อแสนสุขออกไปจากบ้านโดยเด็ดขาดเลยนะคะ นะคะพี่ๆเพราะว่าอันตรายนะคะอันตรายเนาะเราคือเราต้องเซฟความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะอาบน้ำเสร็จเรารู้ว่าเขาพอแค่นี้ก็คือแค่นี้นะคะพี่ๆจะไม่บังคับว่าโอ๊ยเขาอยากพอแล้วจะอาบต่อไม่นะคะตามแต่เขาจะอยากอาบเลยค่ะอะไรเจ้าหมูที่อย่างนี้เราอยากอาบน้ำอยากเล่นน้ำกับพ่อ <chuckles> เห็นพ่ออาบไม่ได้หนูอยากอาบด้วยค่ะดูค่ะอ่ะดึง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 ขออาบน้ำหน่อยขออาบน้ำหน่อยค่ะ <chuckles> นอนลงไงนอนลงไง ติ๊กตัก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 คิดไม่ออกให้นอนแล้วหนูโยกหนูยกขาโชว์ด้วยโอ้ยขอนะคะขอหนูส่งเสียงขอพ่ออุ้ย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 แล้วดูพ่อแสนสุขค่ะยอมลูกที่ไหนล่ะยอมลูกที่ไหนล่ะเออเออเออไม่มีใครยอมใครเลยค่ะพ่อก็อยากเล่นน้ำลูกก็อยากเล่นน้ำค่ะงานนี้ <chuckles> เป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักที่บ้านนะคะเอ้ยขอนะคะพ่อขาอืมอุ้ยส่งเสียงขอแล้วพ่อพ่อจ๋าโอ้ยโอ้ยโอ้น่ารักน่ารักให้ดูด้วยนี่น่ารักให้ดูแล้วเฮ้ยจะเต้นให้ดูด้วยงานนี้ค่ะพี่ๆอยากเล่นน้ำแรงนะคะอยากเล่นน้ำแรง <chuckles> เอ้ยไอ้ยะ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอเล่นน้ำหน่อยค่ะ <chuckles> ตามภาษาเขานะคะพี่ๆเขาก็จะเล่นจะอะไรไปตามภาษาเขานะคะ อ่ะเต้นเหนื่อยขอดื่มน้ำหน่อยจ้า วันนี้อากาศไม่หนาวนะคะพี่ๆไม่หนาวมากเหมือนทุกวันนะคะ อากาศแบบว่า เอ่อ เย็นๆสบายอะค่ะไม่ร้อนไม่หนาวมากนะคะ อืม อืม เด็กๆก็เลยจะอยากอาบน้ำเป็นพิเศษนะคะถ้าวันไหนหนาวมากก็จะ ไม่ค่อยอยากอาบเท่าไหร่นะคะเพราะว่าอากาศเย็นมากเนาะพี่ๆวันนี้อากาศไม่เย็นมากก็อยากอาบอยากเล่นน้ำนะคะโอ้ลมเทืองเลยอารมณ์เทืองเลยโอ้โห เปื้อนแม่หมดแล้วไอ้หมูตอนไอ้เทือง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 โอ้โห โอ้ยเหรอ โอ้คุณนางล้มเทืองเลยอุ้ยโอ้โห เป็นช้างทูโทนขึ้นมาเลย เป็นช้างทูโทนขึ้นมาเลยดูค่ะพี่ๆตั้งแต่เข้าหน้าหนาวมาก็ไม่เห็นภาพแบบนี้เลยนะคะนี่เพิ่งจะเป็นวันแรกนะคะที่ได้เล่นน้ำแบบนี้เพราะว่าวันนี้อากาศไม่ค่อยหนาวจ้านะคะ พ่อแสนสุขมาเล่นกับลูกไม่ได้นะคะพ่อแสนสุขตกมันอยู่นะคะ เดี๋ยวไว้ให้พ่อหายตกมันเดี๋ยวจัดเต็มกันเลยนะคะ ผ่อนคลายด้วยกันยามเย็นค่ะพี่ๆผ่อนคลายกันยามเย็นจ้าเออนี่ดูค่ะอืม โกงดากโกงดากแล้วหนึ่ง เอ้ยโกงดากขึ้นสูงทะลุเป็นสาวเป็นนางเนี่ยอืม <laughs> นี่แหละค่ะสุขกายสบายใจนะคะ ได้เล่นได้กินได้นอนเล่นก็เต็มที่นอนก็เต็มที่กินก็เต็มที่นะคะเขาก็ สุขกายสบายใจนะคะลอยไปอารมณ์ก็ดีสุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพกายก็ดีไปตามๆกันนะคะ เออ เออคันเร่งพร้อมคันเร่งพร้อมเฮ้ยเฮ้ยเอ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 อเอ้ย อย่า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 เครื่องกำลังร้อนเครื่องกำลังร้อน เอ้ยอย่านะพ่ออย่านะพ่อ เครื่องนี้เครื่องเทอร์โบนะคะเครื่องแรง <laughs> พอเวลาได้เล่นก็จะ happy มีความสุขแบบนี้นะคะพี่ๆเวลาเล่นเราให้เล่นเต็มที่เลยนะคะ อยากเล่นก็เล่นเต็มที่เลยค่ะ เวลาเรียนก็เรียนเต็มที่นะคะนอนก็ให้เขานอนเต็มที่ไม่รบกวนนะคะ ทุกอย่างเวลาทำอะไรก็จะให้เขาทำได้อย่างเต็มที่นะคะกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ในสายตาของพ่อควานแม่ควานด้วยนะคะไม่มากและไม่น้อยจนเกินไปนะคะให้ทุกอย่างอยู่แบบพอดีนะคะเนาะ อ่าเออสบายใจเลยสบายตัวเลยเย็นนี้นะคะ อะไรไอ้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  เนี่ยค่ะคือหุ่นจริงๆเลยนะคะพี่ๆอ้วนขึ้นมากนะคะอะดีดีดีอะดีดีดีอะดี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 เฮ้ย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  อ่าโอเคค่ะยังไงก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตาแป๋วกับพ่อแสนสุขด้วยนะคะขอบพระคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ที่ส่งมาให้ตาแป๋วแหววนะคะเจอกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะคะพี่ๆกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามให้น้องด้วยนะคะกดกระดิ่งและอย่าลืมกด subscribe นะจ๊ะ อ่า bye bye จ้าไม่ใช่สิกด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง <laughs> พูดผิด โอเคค่ะพี่ๆค่ะบ๊ายบายนะคะเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปจ้าสวัสดีค่ะ